เดี๋ยวขบวนลงมาก่อน ต้องดูตรงกลางเลี้ยวเข้ามาให้กลางตรงกลางเออ ทำท่าด้วยทำท่าหรืออะไรก็ขึ้นไปเลยตึ้งตึ้งขึ้นไป
โอ้ย ตีเบลลี่เบลลี่กำลังถ่ายรูปอยู่ กูบอกอยาก ใช่อยู่
เออดูตำแหน่งตัวเองไว้อย่าเกินเส้นขาว เออ ต้องถอยไปตรงนู้นก่อน เออเออลองนี้ลองนี้ลูก เออ ต้องให้ขบวนทั้งหมดไปก่อน เออ โอเค ฟังดูนะ สำหรับคนที่
สุดท้ายแล้ว
เป็นเฟชชี่แล้วก็คนที่มาเข้าร่วมขบวนนะครับโอเคประมาณนี้เดี๋ยวนี้อีกรอบแค่นี้เองไม่ยากแค่มีเพลงแล้วก็มีสีต่างๆมาในส่วนของตัวแทน แต่ว่า
อะไรนั่น
ธงต่างๆธงต่างๆ
อะไร
สาว
แม่นี่ถ่ายรูปเนี่ยนั่น
ให้เป็นระเบียบและพร้อมกันขึ้นตรงนี้ ระยะห่างให้ประมาณสอง หนึ่งช่วงแขนนะสองนะครับสองแขน นะครับ อ่าตอนออก เดินตรงแล้วออกไปนะครับถ้าเป็นสี
โอ้โห
รอบท้ายขอซ้อมรอบท้ายอีกรอบรอบท้ายนะ อ่าโอเคเดินออกก่อนแต่วันจริงออกโค้ดนะครับ โอเคลูกเดี๋ยวออกวันนี้แล้ววนไปตั้งหน้าที่หันมา รอบโอเคพร้อม ขอจังหวะ ซ้อมหน่อย ช่วยยิงหน่อยลูก สแลงไปตึ้งตึ้งตึ้งนั่นแหละปกติอ่าเริ่ม ไป
โอ้
อ่าเดินอ้อมหน้าตึกหนึ่งไปที่วันจริงตอนออกเราก็เริ่มสี่รอบ
เหี้ยเลยล่ะ มาแล้วเป็นขบวนแล้วรถนำขบวน เบนซ์ ค่ะปุ๋ยอ่อนนะคะ เหตุมาค่ะสวัสดีค่ะ อ่อนนะคะของเราใช้แอร์เลยให้กับเอสแบกนน ใช้ แอร์ กับกัน กันบ้าง ตีกลอง เอ็ม อาร์ ที เอ ใครมันโทรมา นี่ รถมันนะ เจีย แต่ก็ตีกลอง เอ้ย
หนึ่งรอบหนึ่งรอบก่อนพักเต้นหนึ่งรอบก่อน
เออ ตีกลอง เฮ้ยดีเยี่ยเลยเนี่ย
อ่าเดินมาเดินมาเรื่อยๆเดินมาเรื่อย อนุญาตให้ถอดสูทนะลูก ดีกูให้ถอดไม่ถอด เอาธงด้วยธงสีม่วง
รถเก่านะ บอลรักสองเคสอง อยากรู้ เออ โอ้ย
แหวน เราอยู่ตำแหน่งไหน
เออ
ถอยไปหน่อยถอยไปหน่อยถอยไปอีกถอยไปอีกถอยไปอีก โอเค เออเออ ดีมาก เอาท่าก่อนเอาท่าก่อน
เออ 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 เอาหัวหลบ หัวหลบหัวหลบไปได้ถ่ายรูปหัวหลบครับหัวหลบหัวหลบหัวหลบ อ่าหัวหลบ
อาจารย์จันทรัตน์ครับโปรดตามสีเขียวสีฟ้าสีแดงเพราะสีเหลืองพังหมดแล้ว ไม่รวมนักเต้นนะครับไม่รวมนักเต้นสิบคนไม่รวมนักเต้น จุดกลาง
เอามามา
เอาไปไปไป
เย้เย้
อ่า อ่าด้านหลังฟังครูนะครับด้านหลังด้านหลังคือกลุ่มของเดินขบวน พรุ่งนี้บ่ายสองตรงเหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามีอุปกรณ์อะไรที่เกี่ยวข้องเราเอามานะครับส่วน แอล จี บี ที คิว หรือกลุ่มที่เป็นพวกรณรงค์ต่างๆนะครับอยู่ด้านหลังนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้คุณจะมีป้ายถือนะครับพรุ่งนี้จะมีป้ายถือ นัดบ่ายสองตรงก็คือตรงนะลูกจะได้ซ้อมเยอะนะครับเราจะมีเพลงตามเวลาให้ส่วนเฟรชชี่ตามเพื่อนด้วยนะครับวันนี้ถือว่าไม่โอเคสำหรับบางคนและสำหรับ ใครที่ยังไม่ลงชื่อกับครูไว้
ยารถไฟ
ไม่เกี่ยวกับกระบวนตรงนะลูกกระบวนตรงเดี๋ยวเจอกันอีกแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมามาซ้อม อ่ะกระบวนตรงครับเดินมาด้านหลัง กระบวนตรงเดินมาตรงนี้นะครับ
เฮ้ย
โอเค อ่ะที่เหลือกลุ่มโน้นแยกย้ายได้ นะครับ
<laughs> กูเพลงมากูยังไม่ได้ใส่ ไปไป ไป
ให้เราไปซ้อม
ก็เดินจ่ายตรงเนี้ย
ซ้อมก่อนรับเชิญป่ะ แค่อย่างเดียว จับแรงขวา
มีคนมากู เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะพี่โทษคืนนึง ใครโทรมาเดี๋ยวแป๊บนึงเฮ้ยเฮียนโทรมาหากูปะกูเพลงสนุกอยู่ เฮ้ย อะไร โอ้ย มาวันนี้วันนี้ โอ้ยเจ็บ โอ้นี่มีคนเต้นด้วย บรรทุกรถบัสบรรทุกหมูไง เดี๋ยวเต้นให้มันจบก่อน เร็วๆจะไม่กลับบ้านเนี่ย รีบ จะรีบมาทำไมให้ป่ามารอกันมาสี่โมง นี่ เรียบร้อย